บทเรียนจากการหลงป่า โดยสังคีตจันทนโพธ การเที่ยวป่าท่องไพรไม่ได้หมายถึงการที่จะเข้าป่าเพียงเพื่อจะล่าสัตว์แต่เพียงอย่างเดียว การท่องเที่ยวที่ศึกษาพันไม้ได้เห็นสัตว์เห็นแมลงหลากชนิดได้รู้จักและมีเพื่อนฝูงใหม่ๆและการได้ใช้ชีวิตที่อิสระ หลายคนพึงพอใจเพราะว่าสงบเงียบ ที่กล่าวมานี้มีส่วนมากจะติดใจป่ารักป่าหากมีโอกาสจะเข้าไปอีกครั้งหรือหลายๆครั้ง ที่เอ่ยมาเช่นนี้ก็เป็นความคิดที่ถูกต้องแต่ไม่ควรจะลืมว่าป่าไม่ได้เป็นธรรมชาติที่ใครๆจะพิศวาสแต่เพียงฝ่ายเดียว ป่านั้นก็เป็นอันตรายแก่คนที่ยังไม่รู้จักดีน่ากลัวเท่าๆกับน่ารัก ก็หากจะถามว่าป่านั้นสนุกตรงไหนมันก็เป็นการยากที่จะหาคำตอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่น่ากลัวก็คือการหลงป่า เรื่องนี้เป็นบทเรียนที่ฝังใจคนเดินป่าไม่เว้นพรานผู้คร่ำวอดอยู่กับป่าล่าสุดสำหรับผู้เขียนกับป่าห้วยขาแข้ง ไม่น่าเชื่อผู้นำทางเป็นผู้พาไปหลงป่าเสียค่อนวัน ป่าก็คือป่าเดินแทบล้มประดาตายเดินคิดว่าใกล้แต่ที่ไหนได้เดินกี่ครั้งมันก็กลับมาเจอกระดาษชำระที่ตัวเองใช้อยู่เป็นบทเรียนที่น่ากลัวอันตรายอย่างมาก การหลงป่าหมายถึงอาการทรมานต้องนั่งจับเจ้าอยู่ในป่าแต่เพียงลำพังโดยรอบมีแต่ความเงียบเสียจนได้ยินเสียงลมหายใจเข้าออกของตัวเอง ในความเงียบเช่นนั้นเสียงร้องของสัตว์หากินกลางคืนเสียงกรีดร้องของมันในความเงียบชวนให้ขนพองสยองขวัญยิ่งนัก อย่าว่าแต่หลงป่าเพียงคนเดียวเลยขนาดสามสี่คนก็สามารถสะกดให้ต้องมองหน้ากัน ครั้งนั้นครูแสวงเป็นคริสเตียนแต่โปรดปรานการเข้าป่าทันทีที่โรงเรียนหยุดว่างเว้นจากการสอนหนังสือเด็กก็จะชักชวนพรรคพวกคอเดียวกันเข้าป่าคราวนี้เข้าป่าใหญ่ดงข่อย คุณทองอินครูแสวงและอเนก ปืนสั้นจุดสองสองแมกนัมที่เขาใช้ฝึกปรือซ้อมยิงแม่นยำเหมือนจับวาง พูดง่ายๆก็คือเชื่อมือสำหรับปืนสั้น อเนกพูดเสมอว่า เสือก็เสือเหอะระยะประชิดสิบเมตรสิบห้าเมตรเขาเชื่อมือปืนสั้นมากกว่าปืนยาว แต่อเนกเชื่อฝีมือในการยิงอย่างเดียวติดแต่เพียงว่าประสบการณ์เข้าป่าครั้งนี้เป็นครั้งแรก อเนกอาจไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องเรียนรู้อะไรอะไรจากป่าเยอะแยะ คิดว่าป่าคงทำให้เขาสนุกเหมือนที่คนเข้าป่ามาแล้วเล่าให้ฟัง เช้าวันนั้นกลุ่มพรานสมัครเล่นพร้อมทั้งลูกหาบชาวบ้านอีกสองคนรวมเป็นห้าคนได้ที่พักริมห้วยโป่งสัตว์ การเดินป่าครั้งแรกของอเนกก็สร้างความเพลิดเพลินบรรยากาศกลางป่าขุนเขาริมลำห้วยลำเนาไพรสดใสขับกล่อมด้วยเสียงวิหกนกร้องเสียงน้ำในห้วยไหลเซาะหินเสียงเหมือนผู้คนคุยกันในตอนดึกๆบ้างก็ทอดแหขึงแหดักปลาขวางลำน้ำ ทอดแหหาปลาหาหอยจับกบจับเขียดไปตามอัธยาศัย แสงแดดเริ่มแผดกล้าเสียงนกกระทาดงเงียบเสียงหาที่อบอุ่นพักผ่อน ทุกคนต่างจัดการธุระส่วนตัวบ้างหาฟืนมาสุมไฟเพื่อต้มน้ำชงกาแฟ อเนกผู้เชื่อมั่นในฝีมือการยิงปืนสั้นใช้ล่ายิงสัตว์ได้แทนปืนยาวและลูกซองยาว ด้วยเหตุและผลดังกล่าวเขาจึงเอ่ยปากบอกทุกคนว่า ครูแหวงผมจะออกไปเดินดูชมนกชมไม้สักหน่อย อย่าไปไกลล่ะเอาปืนจุดสองสองลูกกรดไปสิ ครูแหวงแนะนำ โอ้ยอหออย่าห่วงแค่ปืนสั้นผมสั่งได้ อเนกแย้ง ก็ตามใจระวังตัวหน่อยคนกับเสือมักจะออกหากินพร้อมกัน ไม่มีคำตอบจากอเนกแต่เขาก็แบมือตบเบาๆที่ซองปืนพกสั้น อีกอย่างหนึ่งนะเนกครูแสวงเตือนพรรคพวก ระวังอะไรอีกเล่าครูแหวงเข้าป่ากติกาเยอะจังงูป่าอย่าใส่รองเท้าแตะฟองน้ำล่ะระวังตามต้นไม้พุ่มไม้ระวังงูเหลือมงูหลามบ้าง อย่าพูดเรื่องยีเกฟังเลยมีไอ้นี่แล้วสบม พรานใหม่รักสนุกเชื่อมือแค่ปืนสั้นกับฝีมือก็พอแล้วคิดมากไปเองเลอะเทอะ เห็นเป็นคนใหม่ป่าครูแสวงก็ตั้งตัวเป็นอาจารย์พรานใหม่คงเป็นเบี้ยล่างรุ่นเก่าทุกคน อเนกคิดได้เช่นนี้จริงดูน่ารำคาญมากกว่า เธอหน้าแค่ออกป่าแถบฉายเฟือยแค่เนี้ยต้องสั่งสอนซะจนน่ารำคาญ ท่านผู้อ่านก็คงจะมีความรู้สึกเช่นเดียวกับอเนก เอาละอย่าไปให้ไกลนักระวังจะหลงป่า ครูแหวก็รู้ว่าอเนกนั้นรำคาญเรื่องหยุมหยิมอันที่จริงปัญหาในป่านั้นบทเรียนมีมากมายเรียนสอนบอกให้รู้สิ่งเหล่านี้ไม่มีวันจบหรือหมดสิ้น เอาละเอาละเชื่อพี่เถอะพ่อครูแสวงขำในอาการแสดงความรำคาญ ความจริงแล้วสิ่งที่ครูแสวงบอกกล่าวนั้นไม่ได้เกินความจริงไปเลยป่ามีบทเรียนมากกว่าที่คนพูดพูดแล้วฟังเพ้อเจ้อ ก็อเนกบอกแล้วว่า จะเดินไปแค่ริมห้วยแห้งนี่เท่านั้นปะเหมาะอาจจะได้ไก่ป่ามาสักตัว เนกเอ้ยครูแสวงเพียรบอกปัญหาที่ควรระวังแต่คนฟังก็จัดอยู่ในประเภทเข้าหูซ้ายออกหูขวา คืบก็ป่าศอกก็ป่าอย่าประมาทโดยเฉพาะคนใหม่ป่าระวังจะหลงป่า หลายอย่างที่ได้ยินได้ฟังก็เหมือนตักน้ำรดหัวตอ คราวนี้อเนกไม่โต้ตอบขยับปืนพกขยับผ้าขาวม้ารัดเอวให้แน่นทำไมการเดินชมป่าชายเฟือยใกล้ๆแค่นี้จึงมีข้อให้ระวังตัวออกเยอะแยะจะหลงป่าเชอะพรานเก่าชอบสอนพรานมือใหม่หัดขับก็เห็นอยู่ชัดๆว่าเส้นทางเล็กๆเส้นเดียวไม่ได้สลับซับซ้อนอะไร เสียงชะนีร้องส่งเสียงดังมาจากในหุบเป็นตัวเรียกให้อเนกไปดูธรรมชาติใกล้ชิดมันเป็นสิ่งที่คนใหม่ป่าตื่นเต้นเขาสาวเท้าออกเดินอย่างเชื่อมั่นโดยไม่รีรอเพราะยิ่งยืนอยู่นานออกไปอเนกก็จะต้องรับฟังกฎกติกาป่าอีกมากมายน่าเบื่อหน่ายและก็เสียเวลาอเนกดูถูกป่าอย่างเต็มเป่า เข้าป่าครั้งแรกเชื่อฟังคนรุ่นเก่าไว้บ้างก็จะไม่เสียหลายพรานปืนสั้นที่ไม่ยอมฟังคำบอกเล่าหายลับไปในดงแล้วไม่มีใครสนใจใครมีอะไรจะทำก็ทำไปตัวใครตัวมัน จวบจนตะวันโพล้เพล้อเนกก็ยังไม่กลับเสียงชะนีที่โหยมาก็เงียบเสียงไปนานแล้วสามชั่วโมงเต็มไม่มีวี่แววทุกคนเริ่มสงสัยไม่มีเสียงปืน ทุกคนสงสัยว่าก็อีแค่ชมป่าชายเฟือยแค่นี้ทำไมถึงไม่กลับสักทีพรานเปล่งที่เป็นลูกหาบให้อดรนทนไม่ได้จึงตั้งคำถาม ขณะนั้นความมืดเริ่มจะมาเยือนแล้ว หรืออเนกหลงทางในป่าแล้วใครคนหนึ่งพูด อเนกซึ่งเดินเข้าไปฟังเสียงชะนีไก่ป่าขันมาตอนนี้ป่าเงียบกริบตัวเองเดินหมุนเคว้งคว้างอยู่กลางป่าหนทางที่ตนเดินมาและคิดว่าจำได้กลับกลายเป็นทางใหม่ไปแล้วต้นไม้เปลี่ยนไปจากที่จำเอาไว้เมื่อตอนขามาวกหวนกลับไปอีกทางหนึ่งซึ่งไม่ใช่ทางเดิมเสียงชะนีที่ร้องอันพอจะอาศัยปรับทิศทางได้ ชะนีต้นเสียงก็หยุดร้อง อาจจะเป็นไปได้ที่มันเห็นผีหรือมีมนุษย์เดินเข้าไปใกล้หรือไม่ก็คงหยุดพักเหนื่อยเพราะการร้อง มาถึงตอนนี้อเนกรู้สึกว่าตัวเองหลงป่าไปแล้ว เมื่อเป็นวิธีแก้ขั้นต้นง่ายๆที่เขาจำได้ดังนั้นจึงควักปืนสั้นยิงขึ้นฟ้าห้านัดซ้อนๆกันเป็นการร้องบอกให้พรรคพวกรู้ว่าเขาได้หลงป่าเสียแล้ว เสียงปืนนั้นเหมือนสายลมอันเงียบสงัดทุกคนที่เป็นกังวลกับการหลงป่าของอเนกไม่มีใครได้ยินแม้แต่คนเดียวเสียงกระแสน้ำไหลในลำห้วยกลบเสียงปืนจนหมดสิ้น อันที่จริงอเนกลืมไปว่าตรงที่ตั้งแคมป์อยู่ติดกับลำห้วยเขาควรจะได้ดูเสียก่อนว่าก่อนจะเดินทางนั้นเขาไปขึ้นตามลำห้วยหรือล่องตามน้ำ ถ้าหลงก็ให้สวนทางขึ้น ล่องไปก็จะถึงแคมป์เองคงไม่มีใครบอกกล่าวอเนกเข่าอ่อนถึงกับเกือบหมดแรงทรุดตัวลงนั่ง เมื่อใกล้ค่ำ หัวใจหวิวหวิวเหมือนจะเป็นลม ความหิวเริ่มส่งสัญญาณเตือนเขาจึงปลดผ้าขาวม้าแล้วงัดเอาถั่วตัดที่ยังหลงเหลืออยู่ขึ้นมาเคี้ยวแก้ขัดไปพลางๆก่อน อเนกยอมรับว่าเมื่อตนเองหลงป่าก็รู้สึกตระหนกตกใจอยู่ในส่วนลึกๆของความรู้สึกในป่าตอนนี้ประสาทเริ่มเครียดผสมกับความอกสั่นขวัญแขวนเขาคิดเลยเถิดไปหลงป่าคราวนี้อาจจะเป็นวาระสุดท้ายของชีวิตก็เป็นได้ เขาย้อนคิดไปถึงผลดีของคำบอกเล่าของครูแสวง ที่เขาเบื่อจะฟังคำพูดซ้ำๆซากๆแต่ทว่ามาถึงตอนนี้เขาต้องการคำบอกเล่าเช่นนั้นอีกครั้ง สัตว์ร้ายเช่นเสือหมีหมาป่าช้างวนเวียนอยู่ในความรู้สึก อเนกในใจรับสารภาพว่าเกิดความกลัวขึ้นในความรู้สึกว่าหลงป่า คราวนี้เป็นห่วงตัวเองจากการถูกสัตว์ป่าล่า ป่านั้นมีช้างเสืองูสัตว์อันตรายสารพัดกระสุนปืนสั้นก็ถูกใช้ยิงเอาเสียงนั้นเรียกพรรคพวกเหลืออีกไม่กี่นัดซึ่งก็คงจะไม่พอป้องกันตัว เสียงคำพูดเตือนก่อนจะเข้ามาหลงป่าให้ระวังตัวสำหรับเสือในป่าเพราะเสือเดินป่าจะเงียบเชียบเหมือนแมวเดินอย่าเผลอ อเนกเย็นแผ่นสันหลังวาบเมื่อคิดมาถึงตอนนี้เขาเริ่มกวาดสายตาเข้าหาที่สูงของต้นไม้ที่พ้นจากการถูกช้างเหยียบหรือเสือกระโจนมาตบเอาไปกินมีผ้าขาวม้าซึ่งเป็นผ้าสารพัดประโยชน์ผูกเปลนอนก็ยังได้แล้วอเนกก็ได้ที่หลับนอนแต่ก็หลับแทบไม่ลงสารพัดความเดียวดายในป่าความกลัวความวิเวกวังเวงความหนาวเย็นที่ไม่เคยปราณีใครมัวแต่หวาดสะดุ้งกับเสียงที่เกิดจากความเงียบ มาเงียบเอาตอนใกล้รุ่งเสียงไก่ป่าเริ่มขันแล้วความรู้สึกเมื่อตื่นขึ้นมาสิ่งแรกก็คือความหิว เสียงไก่ป่าที่ขันอยู่ตามซุ้มไผ่ถูกอเนกใช้ปืนสั้นผสมกับความแม่นยำ ไฟแช็กที่จุดเพื่อสูบบุหรี่สร้างกองไฟโดยใช้ความรู้สมัยเป็นลูกเสือแล้วปิ้งย่างถึงจะไม่มีรสชาติเพราะขาดเกลือไก่เคราะห์ร้ายตัวนั้นก็เป็นอาหารให้อเนกได้ถึงสองวันมันเป็นช่วงที่ความหิวคุกคามจนแทบไม่มีทางเลือก ยามนี้ทางเลือกที่ดีที่สุดก็คือบนบานศาลกล่าว ยกมือขึ้นท่วมหัวพนมมือขอให้พบปะช่องทางได้กลับไปพบพรรคพวกกราบไหว้เจ้าที่เจ้าป่าพระทุกตนทุกองค์ที่นึกคิดได้ทันด้วยไข่พันฟองไก่หัวหมูเครื่องแก้บนชุดใหญ่ สามวันสองคืนที่อเนกต้องอยู่ในป่าแต่เดียวดาย คำพูดที่เขากราบไหว้แก่สิ่งที่ขอก็เป็นความจริงตอนสายของวันที่สามก็ปรากฏชาวบ้านสามคนเดินกลับจากไปหาของป่าผ่านมา คนบ้านป่าไม่ใช่คนแล้งน้ำใจแต่อเนกบอกจุดที่ตั้งแคมป์ไม่ถูกทำให้ชาวบ้านไม่สามารถพาอเนกไปส่งได้ ในที่สุดอเนกก็ตัดสินใจเข้าไปพักในหมู่บ้านกับชาวบ้านป่าเขาเอาปืนสั้นจำนำไว้กับหัวหน้าหมู่บ้านได้เงินมาห้าร้อยบาทแล้วว่าจ้างเกวียนให้ไปส่งถนนใหญ่ ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าอยู่ใกล้ไกลแค่ไหน เรื่องซึ่งดูจะเป็นเรื่องเล็กๆในตอนแรกที่อเนกดูแคลนคำพูดคำเตือนของพรรคพวกเรื่องจะหลงป่า การหายไปของอเนกสร้างความตื่นตระหนกให้กับทุกคนเสียงยิงปืนบอกว่าหลงไม่มีใครได้ยินแม้แต่คนเดียว ภายหลังที่ออกติดตามค้นหาในป่าอย่างแทบจะพลิกแผ่นดิน ในที่สุดก็ยกเลิกรายการเดินป่าแล้วกลับ สามวันจนย่างเข้าวันที่สี่ทุกคนเชื่อว่าเสือเอาอเนกไปกินพันเปอร์เซ็นต์แทบจะไม่มีเสียงพูดคุยกันเลย สิ่งที่หนักใจทุกคนก็คือใครจะเป็นผู้ไปบอกครอบครัวอเนกให้รู้ว่า อเนกหายสาบสูญในป่าค้นหากันสามวันแล้ว แต่แล้วทุกคนก็สุดประหลาดใจเมื่อมาถึงบ้านอเนกเพื่อจะไปแจ้งข่าวร้ายให้ทราบก็ได้พบว่าอเนกนั้นนั่งซดกาแฟอยู่อย่างคนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีการตัดพ้อต่อว่ากันอย่างรุนแรงฝ่ายอเนกก็เอาแต่หัวร่อขบขันอย่างคนอารมณ์ดีเขาพูดว่าเขาแก้บนด้วยเหล้าหนึ่งไหไข่หนึ่งพันฟอง ครับท่านผู้อ่านอย่าไว้วางใจป่าตัวอย่างมีให้เห็นยังไงยังไงสอบถามหรือติดตามพรานที่รู้ทางหรือไม่ก็เดินตามลำห้วยตอนไปขาขึ้นตอนกลับก็ล่องลำห้วยมาเรื่องขี้ผงเต็มถัง